สวัสดีเจ้า คีปอต สวัสดีเจ้า ไอ้ปืด เออ ข้าคือเอ็มเกมปัส ข้าก็บินไปหนู ข้าต้องเตรียมพร้อมก่อนตอนแรก โอ้ยโอ้ยลอยข้าต้องบินไปหา เออไอ้เด็กเจ้าคนนั้นมันทำอะไรในเกมกูไม่ชอบกูไปหาแม่งเลย เจอ เออ เออช่วยด้วยเออเออเออ เออ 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 กินปืนกินปืนเลยไปเร็ว เออไม่นะไอ้ปืนกินปืนเออ กูไปกันนะ ฟับ เออ อ้าวกูยังเออมึงทำผิดร้ายแรงไม่ช่วยเพื่อนตัวเอง กูมีระเบิด มึงมีอะไรกูมีตัวเปล่า กูกดระเบิดไม่ได้เออคือกดระเบิดไม่ได้ไปเฮียอะไรวะ อ้าช่วยด้วยอ้า